อ่ะโอเค มีอะไรจะบอก จริงๆไม่มีอะไรจะบอกหรอก มีคนถามมา ถามว่า Belotero Revive อ่ะดียังไง ทำไมต้องฉีด ถามว่าดียังไงอ่ะ ก็มันก็ทำให้ผิวเราอ่ะดู อิ่มฟู เนียนเด้ง ชุ่มชื้นฉ่ำวาว แล้วถามว่าทำไมต้องฉีด ฉีดเพราะว่าเมื่อเราอายุมากขึ้นอ่ะ ผิวเราอ่ะมันขาดความชุ่มชื้น คอลลาเจนก็เสียไป เพราะฉะนั้นการที่เราฉีดอ่ะก็เพื่อทดแทนไอ้สิ่งที่เราขาดหายไปตามกาลเวลานี่แหละ หลังฉีดไปแล้ว ผิวหน้าเราเนี่ยจะมีการปรับตัวเนาะ มีการสร้างกระตุ้นคอลลาเจนให้มากขึ้น ผิวของเราจะถูกตัว เอช เอ ที่อยู่ในผลิตภัณฑ์เนี่ยจะดึงน้ำเข้าหาตัวมันเอง รวมกับกลีเซอรอลจะช่วยปกป้อง ไม่ให้น้ำที่ถูกกักเก็บเข้ามาเนี่ยระเหยได้ง่าย มันก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยมีความชุ่มชื่นอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นสาเหตุที่ต้องฉีดนะก็เพราะเพื่อต้องการให้ผิวของเราเนี่ยเกิดความชุ่มชื้นขึ้นนั่นเอง